วันนี้ฉันจะตากพริกของฉัน เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่
ก็ไม่มีสัญญาณข้างบนน่ะ
อ๋อเหรอ อนุรักษ์คุณอาจจะสงสัยฉัน ก็แล้วแต่คุณเลยนะ แต่ว่าฉันน่ะมีเหตุผลที่ต้องปิดบังคุณแบบนี้
คุณไม่บอกความจริงกับผม แต่ไม่มีทางจะปิดบังผมได้นานหรอก
ฉันอยากจะบอกความจริงนะ แต่คุณไม่รู้ว่าฉันน่ะลำบากใจแค่ไหน ฉันอยากจะบอกคุณจริงๆ ว่าฉันลำบากใจมากที่ต้องปิดบังคุณน่ะ <laughs> เออ เอาอะไรไหมคะอนุรักษ์
ไม่
โอเค
วิษณุ
เขาต้องการอะไรจากวิษณุนะ ทำไมอนุรักษ์ถึงส่งจดหมายมาให้ฉันล่ะ มันเขียนว่าอะไรกันนะ ผมรู้ว่าคุณกำลังปิดบังอะไรจากผม ผมจะหาความจริงให้ได้ก่อน 20:30 วันนี้
ผมจะต้องสืบให้ได้ ก่อน 20:30 รากินี
เขาอยากจะรู้ความลับอะไรนะ อนุรักษ์คิดจะทำอะไรของเขากันแน่เนี่ย เขาพูดถึงความลับอะไรของเขาก็ไม่รู้
ฉันไปหาราเมศมาแล้วนะ ฉันคิดว่าเราจะตกลงกันได้ง่ายๆ ฉันก็เลยตัดสินใจไปหาเขา
นี่สีติเธอไม่เข้าใจเหรอ เขาว่าอะไรบ้างล่ะ
พอได้ไปคุยแล้วก็เลยรู้ว่าราเมศไม่ใช่คนดี
แล้วไอ้นั่นมันบอกอะไรกับเธอบ้าง นี่สีติบอกมาสิว่ามีอะไรน่ะเขาว่ายังไงบ้างเหรอฮะ
มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรนะ แต่ว่าฉันเหนื่อยมากเลยรากินี เอาไว้ฉันจะคุยกับเธอทีหลังแล้วกันนะ
ได้ไปพักผ่อนเถอะนะ ฉันจะบอกให้พี่ดุลารีชงชาให้เธอเองเดี๋ยวเธอไปพักผ่อนได้เลยนะไม่ต้องห่วงเลย พี่ดุลารี พี่คะ
อุ๊ยเอาอีกแล้ว ฉันไม่ได้เป็นคนใช้พวกมันนะ เธอเป็นฮีโร่ของฉันจริงๆนะ
ทำไมเหรอผมทำอะไรลงไปเหรอ
ที่เธอคิดจะใช้เครื่องดักฟังนั่นยังไงเล่ามันดีมากๆเลยนะแต่ว่ามันก็เสี่ยงเกินไปนะรู้ไหมล่ะวันนี้ฉันเกือบโดนจับได้แล้วล่ะเธอซ่อนมันได้ดีมากๆจนพวกนั้นหาไม่เจอเลยไม่มีใครหาเจอเลยล่ะ
อืม <laughs>
เอาล่ะเลิกหัวเราะนะบอกมาสิมันอยู่ที่ไหนฉันอยากจะเห็นนะนี่เร็วสิ
อืม
บอกหน่อยนะวิษณุฉันอยากรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน
อืม ตันตัน อยู่นี่ไง เห็นไหม
อันนี้ว้าววิษณุ เธอนี่ฉลาดจริงๆ ฉันยังไม่ฉลาดเท่าเธอเลยนะเนี่ย
ผมมั่นใจนะว่าทุกอย่างถูกบันทึกเอาไว้แล้ว
งั้นเราไปฟังกันเถอะ
ไปดูกันเถอะไป
ไป
โอ้ สองทุ่มครึ่งแล้วพี่อนุรักษ์รอเราอยู่นี่ สิทธิ เดี๋ยวผมมานะผมมีเรื่องต้องทำเดี๋ยวผมมานะคุณรออยู่นี่แหละตกลงไหม
เอานี่จะไปไหนเนี่ย
นี่ก็ สองทุ่มครึ่งแล้ว อนุรักษ์จะทำอะไรของเขานะเนี่ยไม่รู้เลยอ่ะพระเจ้าขอแล้วนะคะ อย่าให้เขาเนี่ย จับเราได้เลยขอร้องแล้วค่ะอย่าให้ฉันเนี่ยต้องเจอกับปัญหาใหญ่เลยนะคะพระเจ้าได้โปรดแล้วนะคะได้โปรดละ
นี่แน่
ไฟดับเหรอ แล้วไฟมันเป็นอะไรเนี่ย แล้วไฟดับได้ยังไงกันน่ะ อนุรักษ์ อนุรักษ์อยู่ไหมคะนี่ไฟมันดับน่ะฉันจะไปแล้วนะแต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ นี่ใครอะ อนุรักษ์คุณกลัวความมืดเหรอคะคุณไม่ต้องกลัวนะฉันอยู่นี่แล้ว คือ ทำอะไรนะอนุรักษ์คือว่า อนุรักษ์คะ
ได้เวลาทดสอบความรักเราแล้ว เรามาดูกันซิว่าผมผิดหรือเปล่าที่ผมสงสัยคุณ หรือว่าคุณพูดความจริงมาตลอด ผมขอละขอให้ผมเข้าใจคุณผิดแล้วกัน
ฉันว่าเขาคงอยากจะเข้าห้องหอละมั้ง โอ้พระเจ้าฉันจะทำยังไงดีหวังว่าเราจะห้ามใจได้นะ คือฉัน จะไปเอาน้ำนะฉันหิวอะ ไม่นะเราจะยอมไม่ได้ เราจะยอมใจอ่อนไม่ได้ ขอโทษนะอนุรักษ์ ฉันทำแก้วแตกนะคือ
ไม่เป็นไรหรอก เข้ามาสิ
ฉันจะหยุดเขายังไงดีนะ ฉันจะทำยังไงให้เขาเข้าใจดี
โอ้ โกหกทั้งนั้น คุณโกหก ความสัมพันธ์เราด้วยมันโกหก ผมทดสอบความรักของเราแต่ว่าผมล้มเหลวรากินี ไม่จำเป็นจะต้องแสดงละครแล้ว พอได้แล้วรากินี
อนุรักษ์ ความปวดใจที่ฉันกำลังเจอน่ะมันเทียบไม่ได้กับแผลที่เท้าฉันเลย มันเทียบกันไม่ได้เลยสักนิดเดียว อนุรักษ์ ฉันรักคุณมากๆเลยนะฉันรักคุณมากคุณคือทั้งโลกของฉันเลยอะ คุณมองหน้าฉันสิฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไรอะ ฉันจำตัวเองไม่ได้แล้วด้วยแต่ว่า ฉันดีใจกับความจริง ที่ว่าฉันเปลี่ยนตัวเอง อย่างน้อยฉันจะได้เข้าใกล้คุณ
คุณทำไม่ดีกับผมรากินีสิงห์ ทำไมจะต้องแกล้งทำเป็นห่วงแกล้งมีความรักกับผมด้วย คุณไม่ใช่แค่โกหกผม แต่ทำให้ผมหมดศรัทธาในความรักและความสัมพันธ์ คุณไม่ควรทำแบบนี้กับผมเลยและผมจะไม่มีทางให้อภัย ผมไม่มีทางให้อภัยไม่มีทาง ไม่
คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าฉันรู้สึกยังไง ตอนที่คุณพยายามจะมีอะไรกับฉัน ฉันอยากจะแสดงความรักออกไปจริงๆนะ ฉันอยากจะลืมทุกอย่างแล้วก็เผลอใจไปซะ ทำไมฉันจะต้องยอมเสียสละทุกอย่าง เพราะว่าฉันเป็นผู้หญิงด้วยล่ะทำไมฉันต้องเสียเปรียบด้วยฉันไม่เข้าใจเลยทำไมต้องเป็นฉันล่ะ อนุรักษ์คะ ทุกอย่างที่ฉันทำจนวันนี้ฉันทำเพื่อคุณคุณเป็นสามีของฉัน ฉันจะไม่โกรธคุณหรอกที่คุณโกรธก็เพราะว่า แต่ว่า ตอนที่คุณหายดีเมื่อไหร่ คุณก็จะจำได้อยู่ดี ว่าคุณเกลียดฉันมาโดยตลอดเลย คุณก็จะโกรธฉันมากด้วยอนุรักษ์ ฉันขาดคุณไม่ได้ ฉันไม่มีทางลืมคุณได้เลยนะไม่มีทางอนุรักษ์ฉันไม่มีทางลืมคุณได้
มีอะไรเหรอวิษณุเธอดูมีความสุขมากเลยนะ
ศรีติคุณบอกผมว่าเราควรจะมีความสุขกันนี่ผมก็เลยมีความสุขไงเล่าผมมีความสุข
ก็ใช่แต่ว่า ทำไมเธอจะต้องร่าเริงตอนดึกๆแบบนี้ด้วยล่ะ
<laughs>
อันนี้มีอะไรไม่งั้นฉันจะจักกะจี้นะนี่ถ้าไม่บอกฉันจะจักกะจี้นะ <laughs> นี่บอกมาสิ <laughs> นี่
ศรีติ ผมจะบอกคุณแล้วผมจะบอกแล้ว
บอกมาเลย
นี่ศรีติฟังนะเมื่อกี้ไฟดับคุณจำได้ไหม
แล้วทำไม
ผมเองแหละที่เป็นคนปิดไฟ
แล้วเธอไปทำแบบนั้นทำไมฮะเธอก็รู้นะว่าการที่ไฟดับนะมันทำให้เราทำงานได้ยากมากแค่ไหนนะวิษณุเธอไม่น่าทำเลย
ขอโทษทีนะศรีติ แต่พี่อนุรักษ์บอกให้ผมไปปิดไฟนะสิ พี่อนุรักษ์เขาอยากจะ เรียกว่าอะไรนะเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์รากินีเขาอยากจะแต่งห้องด้วยเทียนกับดอกไม้เพื่อรากินีแล้วให้ผมไปปิดไฟให้
นี่วิษณุเธอนี่ทะลึ่งจริงๆเลย
<laughs> ศรีติคุณต้องรู้สิว่าผมน่ะซุกซนเหมือนเด็กได้เลยนะ
ไหนลองบอกมาสิว่าเธอไปทำอะไรมาบ้าง
ไม่หรอกศรีติผมไม่มีทางบอกคุณ
ทำไม
คุณบอกผมมาบ้างสิว่าตอนเด็กๆน่ะคุณดื้อหรือเปล่าคุณสัญญาแล้วนะว่าเราจะไม่ปิดบังอะไรต่อกันต้องเล่าให้ฟังทุกอย่างเลย
ไม่ฉันเป็นเด็กดีมากๆฉันไม่ดื้อเอาล่ะฉันจะทำงานต่อแล้วแล้วนะ
คุณจะไม่บอกผมอย่างนั้นเหรอ
ไม่
งั้นผมจะกระจี้คุณนะ นี่แน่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 
ไม่ นี่วิษณุ โอเคโอเคฉันบอกก็ได้บอกก็ได้โอเคนะฉันขอนึกก่อนแล้วกันนะอ๋อ ใช่ใช่แล้วตอนเด็กๆฉันเคยแต่งตัวเป็นผีไปหลอกทุกคนน่ะ
โอ้
นี่หัวเราะทำไมอ่ะ
<laughs> คุณหลอกคนด้วยวิธีแบบนั้นเหรอ
ใช่ฉันทำให้ทุกคนกลัว
<laughs> ศรีติผมไม่กลัวคุณหรอก
ฉันเคยทำแบบนี้ ฉันชอบไปกดกริ่งบ้านเพื่อนบ้านพวกเขาจะคิดว่าตัวเองเห็นผีทันทีที่มาเปิดประตู นี่กลัวสิ
<laughs>
โห ทำไมบนพื้นมีเลือดเนี่ย
นี่ศรีติ คุณจะอ่านหนังสืออีกนานแค่ไหนกันน่ะ คุณอ่านนานมากแล้วนะศรีติ อืม อืม
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาอาหารให้นะ
อืม ศรีติทำงานหนักมากเลย งั้นเราต้องทำงานหนักแบบศรีติบ้างดีกว่า